สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านครับ อยู่ช่องสาวดั้มซิ่งครับ คันนี้ เอฟ ซี ฝากขายนะครับ อันนี้ก็เป็นภายในเก๋งครับนี่ ยังเดิมๆอยู่เยอะครับ สลูปก็น่าจะเปิดได้ครับ เปิดได้ครับ เอาเบิ้งเลยนะครับ ไคเซียน Super ครับ ไคเซียนโกเบครับ ไม่มีการแต่งเติมครับ เดิมๆทุกอย่าง ก็น่าจะบางนาแทรกเตอร์แท้ครับ ดูเพจดูโลโก้ครับ บูมามนี่กระบอกไม่มีรั่วซึมครับ ไม่มีเยิ้ม ตูดยังไม่ลายเท่าไหร่ครับ ปุงกีก็เท่ากับป้ายแดงครับ ซื้อมาทำงานไม่ถึงสองร้อยชั่วโมงครับ เพิ่งสภาพปุงกีครับ ยังกริบอยู่ครับ แต่ของบางนาเขาสวยจริง ของเหมือนแทบไม่ต้องทำสีก็ได้ ไม่รู้ว่าทำสีอันนี้ผมไม่มั่นใจครับ ดูไม่ออก อันนี้กำลังล่างช่วงล่างอยู่ครับ เฟรมนี่กิ๊บโซ่ครับ วันนี้วันที่ยี่สิบแปดนะครับ แปด ยี่สิบแปดมีนา ก็เป็นภาพสดๆนะครับ เอวไม่ต้องถามนะครับ ใช้น้ำประปาล้างก็ก็บอกไม่มีรั่วซึมสักหยดเลย บูมอาร์มไม่แตก
ใช่มึงดิเสียง ฮะ ใช่ ร้อยสี่สิบห้าบาท มึงอยากเยอะวะ มึงอยากเยอะ
แท็กเต็มครับ แท็กห้าสิบเซนครับ ใบแท็ก อ่าส่วนมากมันก็จะมีผุมีอะไร นี่ไม่มีผุ ฝนเพิ่งตกครับ ฝนตกเมื่อเช้า ฝนรินครับ แฉะเละไปหมดครับ ก็ นี่ครับ ถึง ถึงเล่าให้ฟังครับ ท่านบอกให้ไปดูบางนาแท็กเตอร์ อันนี้ก็บางนาแท็กเตอร์นะครับ บางนาแท็กเตอร์สามเดือนครับ เอ่อ เหมือนที่ผมไปหารถตามโน่นตามนี่มา เขาบอกแนะนำให้ไปดูบางนาแท็กเตอร์ ใครจะรู้ว่า รู้ว่ามันดีครับ แต่ว่า มันไม่มีปัญญาครับ บางทีเงินเรามันไม่ถึงครับ เงินเราไม่ถึงเราก็หาอะไรที่มันพอตัวครับ ให้มันพอดีตัวเองครับ คันนี้ก็ถ้าเขานอกบางนาแท็กเตอร์มา สามเดือน แล้วก็ ตัวนี้น่าจะล้าน ล้านสามหรือล้านสี่เนี่ยครับ ที่เอามาตอนเขาซื้อมาครับ นี่แหละครับพี่น้องธุรกิจแบบนี้เงินครับ เงินมันไม่เข้าใครออกใครครับ อันเล่าสู่ฟังครับ ชุดแพร นี่ครับ ปั๊มคาวาซากินะครับ
พี่น้อง นะ
นี่
สอง
สภาพก็เหมือนไม่ได้ใช้งานเลยครับ สภาพ เห็นแล้วอยากได้เลยครับ หายากครับ นี่ก็เป็นสภาพแพครับ แพนี่แห้งหมดเลยครับ นี่แหละพี่น้องเขาเอิ้นรถเจ้าของรถไม่ได้อยู่ เถ้าแก่ไม่ได้อยู่ดูแลครับ มันการติดตัดสินใจหรือว่าการเงินการนี่แหละเงินคำครับ มันไม่เข้าใครออกใครครับ เอ่อจำเป็นมันก็ต้องขายครับ ขาดทุนเท่าไหร่ก็ต้องยอมครับ เพราะว่า อันนี้ต้องบอกก่อนว่ามันไม่มีใครทำให้เรารวยได้ครับ นอกจากตัวเราเองครับ มันหายากครับ ทุกวันนี้ เจ้าของอยู่ที่หนึ่ง แล้วรถอยู่อีกที่หนึ่งครับ มันต้องหาคนไว้ใจได้ เชื่อใจได้ ประมาณนั้นครับ รถถึงจะอยู่รอด
เหลือคือพอแล้วเนาะ มึงล่างเสร็จเรื่องมึงล่างหัวมันเลย
อ๋อ ใครได้คันนี้ไป คุ้ม คุ้มมากๆครับ ถือว่าคุ้มครับ เพราะว่าเจ้าของรถก็ขายทั้งน้ำตาแหละครับ เขาอยู่ต่างประเทศครับ เขาไม่มีเวลามาดูแลครับ
ไม่ใหญ่ครับไม่ใหญ่เลย ไม่สี่สี่เลยเลย
วันนี้ก็มารีวิวให้ เอฟ ซี ดู ยังก็เพิ่งเคยเห็นตัวจริงครั้งแรกครับดูด้านหลังบูมอาร์มครับอ่าราคาเหรอครับ ราคาถ้าเป็นมือสองรถไทยที่รถที่ใช้งานบ้านเรา ตอนนี้อยู่ที่เจ็ดสิบกว่านะครับ เจ็ดสิบกว่าเนี่ยสภาพพร้อมสมเลยครับ <laughs> มีคันหนึ่งเห็นบอกว่าขายไปครับ ต้องเอาไปเก็บอีกสองแสนครับ คันนี้ก็คือว่า เอาไปเติมน้ำมันเลยครับ เติมน้ำมันใช้งานเลย อืม พ็อกเก็ตเต็มครับ โซ่เต็ม ใบ เอว เปี้ยทุกอย่างครับ เออ แบบ แบบนี้เขาจะหาว่าอะไรบ้างไหมนี่ เออ สวยผมก็พูดว่าสวยครับ อ่าฮะ ต้องติต้องวิจารณ์ครับ สภาพเก่านอกอะ ติอะไรครับ ติแค่สีมันถลอกแค่นั้นมั้งครับ ใช่ไหม อ่า ตำหนิเอา เอา ตำหนิเอา แต่ว่าผมชอบติชอบวิจารณ์เนาะ มันก็สีมันก็จะมีรอยกิ่งไม้ขูดข่วนนะครับ แต่เรื่องทุกอย่างเป๊ะหมดครับ โรลเลอร์เคเรียอะไรไม่ต้องถามครับ ราคานี้ เอฟ ซี ก็ <laughs> ไม่น่าจะอยู่ครับ น่าจะไปคิดว่าไม่นานครับ อ่ะสนใจก็ทักเข้ามานะครับ แต่คิดว่าไม่น่าจะเกินสองวันครับคันนี้ เฟรมครับ เฟรมแน่นทุกจุดเปี้ย
เนี่ยทำไมรถมันจะติดไหมติดเออความเร็ว
อ่ะแผ่น cover ปิดล่างครบ
รู้นะคุณก็ต้องการใช้หมด เฮ้ย ใช่
แล้วเจอกันครับ